คมบังวะสวัสดีครับผม ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับคลิปพิเศษ คลิปเล่าเรื่องน่าสนใจของ Pokemon Arceus นั่นเอง เย้ <laughs> ก็นะครับ คลิปนี้จะเป็นการเล่าเรื่องมุมมองความคิดเห็นของผมที่มีต่อตัวเกม Pokemon Legends Arceus ที่จะมาถึงในไม่ช้านี้นั่นเองนะครับผม ก็เป็นการรวบรวมข้อมูลที่ผมได้ดูจาก trailer ที่ถูกปล่อยออกมาจากทาง Official แล้วก็ข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆที่ผมไปหาเพิ่มเติมด้วยนิดหน่อยนะครับขอเกริ่นไว้ก่อนเลยแล้วกันเนาะผมอ่ะเป็นแฟนเกมซีรีส์ Pokemon มาสักพักหนึ่งไม่ก็นานอยู่ เดี๋ยวก่อน โอเค ระยะหนึ่งแล้วกันนะครับผม แต่ว่าผมอ่ะก็ไม่ได้รู้ข้อมูลละเอียดเชิงลึกเท่ากับผู้ที่เป็นแฟนเกมที่ติดตามมาอย่างเนิ่นนานเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดข้อมูลที่ผมหามาหรือสิ่งที่ผมพูดในคลิปนี้มีตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะ เพราะว่ายังไงซะนี่ก็เป็นความคิดเห็นของผมเท่านั้นนะว่าผมสนใจอะไรในภาคนี้บ้าง เพื่อที่จะเหมือนเป็นการบิวเพื่อที่เกมจะมาถึงว่าเราควรจะคาดหวังอะไรดีประมาณนั้นละกันเนาะโอเคงั้นเรามาเริ่มพูดคุยกันที่หัวข้อแรกเลยละกันเนาะเรื่องแรกนะครับผมก็คือเรื่องของ setting ของเกม Pokemon Legends Arceus จากข้อมูลของ trailer ที่เขาปล่อยมาให้เราดูนะเราจะได้เห็นว่าเนื้อเรื่องของเกมภาคนี้จะดำเนินอยู่บนภูมิภาคที่ถูกเรียกว่าภูมิภาคฮิซุยนั่นเองซึ่งไอ้ภูมิภาคฮิซุยเนี่ยมันก็คือช่วงเวลาในอดีตของภูมิภาคชินโอที่เราเคยเดินทางผจญภัยใน Pokemon Diamond and Pearl นั่นเอง ซึ่งจุดนี้เป็นการนำเสนอที่แปลกใหม่แหวกแนวมากๆ และมันให้เรื่องที่น่าสนใจมากๆกับเราด้วยเช่นกัน ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือความเป็นไปตั้งแต่ช่วงภูมิภาคฮิซุยไปจนถึงภูมิภาคชินโอเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผมมีความสัมพันธ์อะไรเกิดขึ้นระหว่างดินแดนภูมิภาคทั้งสองนี้ให้เราได้ติดตามบ้าง จาก ที่เราเห็นคร่าวๆเลยคือเราจะเห็นว่าถ้าเกิดเรานำ map ของภูมิภาคชินโอกับภูมิภาคฮิซุยเนี่ยมาวางคู่เทียบกันจะได้เห็นภูเขาไฟตรงกลางที่อยู่บนภูมิภาคฮิซุยเนี่ยมันหายไปตอนอยู่ในช่วงเวลาของภูมิภาคชินโอซึ่งตรงนี้เราสามารถถูกเล่าเรื่องหรือจินตนาการได้ว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นสักอย่างทำให้ภูเขาไฟมันหายไปแน่นอนและเหตุการณ์นั้นมันจะ epic ยิ่งใหญ่แค่ไหนนี่ก็เป็นจุดที่น่าคาดหวังได้ในตัวเกมภาคนี้นั่นเองหรือจะเป็นเรื่องของการที่ใน trailer เราจะได้เห็นตัวละครหน้าตาคุ้นเคยมากมายที่เราเคยเห็นในซีรีส์เกม Pokemon ภาคเก่าๆมาปรากฏตัวในดินแดนฮิซุยแห่งนี้ซึ่งเราสามารถตีต่างได้ว่าคนคนนั้นคือบรรพบุรุษของตัวละครที่เราเห็นในปัจจุบันนั่นเองก็ยกตัวอย่างที่เห็นชัดเลยก็คือด็อกเตอร์เดนโบคุซึ่งหน้าตาของเขาเนี่ยถ้าเกิดเราไปเทียบกับด็อกเตอร์คามาโดะเนี่ยสังเกตว่ามันก็คือเหมือนกันเลยอาจจะสรุปได้ว่าด็อกเตอร์เดนโบคุเนี่ยเป็นบรรพบุรุษของด็อกเตอร์คามาโดะเองซึ่งก็เป็น อะไรเล็กน้อยๆให้เราได้ติดตามให้สนุกไปกับการเล่นเกมด้วยนะครับน่าสนใจมากแล้วก็เรื่องถัดไปที่จะมาพูดคุยเลยก็คือเรื่องของเนื้อเรื่องของเกมแนวทางการดำเนินเนื้อเรื่องแบบใหม่นั่นเองซึ่งในยุคสมัยของฮิซุยที่เรากำลังจะได้เล่นนี้จาก trailer นะครับเขาได้กล่าวไว้ว่าในช่วงเวลานี้นั้น pokemon และก็มนุษย์นั้นไม่ได้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขเหมือนกับอย่างเช่นในปัจจุบันนะมี pokemon ที่หวาดระแวงมนุษย์และเข้าโจมตีมนุษย์อยู่และก็มีมนุษย์ที่มองเห็นว่า pokemon เป็นสิ่งอันตรายไม่ควรเข้าหาอยู่ด้วย ซึ่งความเปลี่ยนแปลงของแนวทางเนื้อเรื่องแบบนี้ทำให้เกิดสิ่งน่าสนใจก็คือเรื่องหลักที่เราจะต้องได้เล่นและพยายามทำให้สำเร็จในภาคนี้ก็คือการที่เราจะต้องสร้างโปเกเด็กชิ้นแรกของภูมิภาคของทวีปนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่าง pokemon และก็มนุษย์นั่นเอง ซึ่งตรงจุดนี้ในความเห็นของผมผมมองว่าเป็นการเล่าเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ epic หรือก็คือยิ่งใหญ่มากก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาสนุกมากแค่ไหนน่าตื่นเต้นมากแค่ไหนแต่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าคาดหวังได้เช่นกันนะแล้วก็ด้วยความที่ยุคสมัยนี้มนุษย์กับ pokemon ไม่ได้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขเนาะเลยทำให้ว่าความท้าทายที่เราเคยเจอใน pokemon ภาคเก่าๆอย่าง pokemon ยิมหรือตัวของ pokemon แชมเปี้ยนก็จะหายไปในภาคนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายแต่ว่าจาก trailer ก็จะได้เห็นว่าทางตัวเกมก็ได้นำเสนอความท้าทายรูปแบบใหม่ challenge รูปแบบใหม่มาให้เราด้วยก็คือเหล่าผู้คนที่เรียกตัวเองว่าวาเดนหรือผู้คุ้มครองนั่นเองนะครับผมซึ่งเขาได้นิยามไว้ว่าผู้คุ้มครองเหล่านี้นั้นมีหน้าที่ที่จะคุ้มครองดูแลเหล่า pokemon พิเศษหรือ pokemon ศักดิ์สิทธิ์ที่จะปรากฏตัวเฉพาะในภาคนี้เท่านั้นยกตัวอย่างเช่นตัวของคิคุยผู้พิทักษ์คิคุยนั้นเขาได้ทำหน้าที่คอยปกป้องคุ้มครอง pokemon ที่ชื่อว่าบาซากิริซึ่งเป็นร่างพัฒนาของสไตร์นั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยสิ่งน่าสนใจเลยก็คือวาเดนหรือผู้พิทักษ์ในภาคเนี่ยมีหลายคนใช่ไหมแล้ววาเดนแต่ละคนก็ต้องพิทักษ์ pokemon ศักดิ์สิทธิ์แต่ละคนต่างกันไปก็จะทำให้เราสามารถสรุปได้ว่าเรามีโอกาสที่จะได้เจอ pokemon สายพันธุ์ใหม่ที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆในภาคนี้เยอะมากขึ้นตรงนี้แหละก็เป็นสิ่งที่มาทดแทนเรื่องของ pokemon ยิมและก็ต้องมาลุ้นกันว่ามันจะออกมาน่าสนุกหรือเปล่านะครับผมแล้วก็มาที่ประเด็นถัดไปเลยละกันนี่คือประเด็นที่สำคัญมากของภาคนี้ก็คือ gameplay ที่เปลี่ยนไปนะครับผมก็ Pokemon Legends Arceus เนี่ยเป็นภาคที่คนจับตามองกันมากๆเนื่องจาก gameplay ที่เปลี่ยนไปอย่างมากๆนะครับผมซึ่งทางตัวของ trailer เนี่ยเราจะได้เห็นแล้วว่า gameplay ของภาคนี้นั้นจะมีลักษณะเหมือนกับเกม Monster Hunter Story เลยก็คือการเดินทางไปบนดินแดนกว้างแล้วก็มี gameplay เล็กๆให้เล่นระหว่างเดินทางนอกจากการเดินคุยหญ้าหา pokemon แล้วก็ฝึก pokemon เลี้ยงดู pokemon เนาะซึ่งตรงจุดนี้ทำให้มิติการเล่นเพิ่มขึ้นมากมายเลยโดยจาก trailer gameplay ที่เปลี่ยนไปที่เราได้เห็นเป็นอย่างแรกเลยก็คือการสำรวจรูปแบบใหม่นะครับผม ก็ภาคนี้นั้นเขาจะให้อิสระในการเดินสำรวจที่มากขึ้นนะครับผมและ pokemon ที่ปรากฏตัวในภาคนี้นั้นจะปรากฏตัวออกมาบนด่านอย่างเห็นได้ชัดเลยไม่จำเป็นจะต้องมีการคุยหญ้าอีกต่อไปแล้ว ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยทำให้ตัวเกมนั้นมีความรู้สึกเหมือนกับเราได้ออกผจญภัยบนโลกของ pokemon จริงๆซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ผมคิดว่ามันต้องออกมารู้สึกดีมากแน่ๆในการเดินทางนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้แล้วนอกจากเราจะเดินสำรวจแบบอิสระมากขึ้นแล้วเกมก็ให้รูปแบบในการเดินทางที่มากขึ้นด้วยซึ่งก็คือการที่เขาให้เราขับขี่ pokemon ในการเดินทางโดยจาก trailer เนี่ยเราก็จะได้เห็นการเดินทางขับขี่ pokemon แบบใหม่3รูปแบบจะเรียกว่าแบบใหม่ก็ไม่ถูกนะครับแต่ว่าโอเคเป็นการขับขี่ pokemon ที่ให้มิติแบบใหม่มากขึ้นก็เราจะได้เห็นการขี่วอลเกิลบินไปบนท้องฟ้าอย่างอิสระแล้วก็เราจะได้เห็นการขี่อายาชิชิวิ่งไปบนพื้นอย่างอิสระแล้วก็เราก็จะได้เห็นการขี่เจ้าอิไดโตปลาขนาดยักษ์ว่ายไปบนน้ำกระโดดบนน้ำได้อย่างอิสระซึ่งตรงนี้ผมคาดหวังว่ามันคงต้องให้ความรู้สึกที่ดีมากแน่ๆจากประสบการณ์ที่เคยเล่น Monster Hunter Story มานะครับผมแล้วก็ส่วนถัดไปของ gameplay ที่เพิ่มขึ้นมาเลยก็คือ pokemon ที่เราเจอบนฉากสำรวจพื้นที่นะครับ pokemon แต่ละตัวเนี่ยจะมีพฤติกรรมนิสัยแตกต่างกันไปซึ่งตรงนี้จะเพิ่มมิติในการเล่นของเราก็คือเราจะต้องจำเป็นที่ต้องศึกษา pokemon ตัวนั้นก่อนเพื่อที่จะเข้าหาในการจับ pokemon หรือทำ pokemon battle ซึ่งตรงจุดนี้จะทำให้มิติในการต่อสู้การจับ pokemon และก็การสำรวจของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยแต่ว่าเราก็มีอะไรให้คิดเพิ่มมากขึ้นในการเล่นมีอะไรให้แบบต้องสำรวจมากขึ้นด้วยเช่นกันจริงๆก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะตื่นเต้นในตอนแรกและน่าเบื่อในตอนหลังแต่ว่าก็ต้องมารอดูกันครับว่าตอนเกมออกมาจะออกมาเป็นยังไงเนาะ แล้วก็ gameplay ที่เปลี่ยนไปอีกส่วนหนึ่งเลยซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากก็คือระบบ battle นะครับก็ในภาคนี้เขาได้นำเสนอรูปแบบการ Battle เขาเรียกว่าเพิ่มเติมระบบใหม่เข้ามาที่ถูกเรียกว่า Strong Type หรือก็ Agile Type แล้วก็ยังมีการเรียง turn รูปแบบใหม่ที่เราจะเห็นเป็น turn ชัดเจนเหมือนลักษณะของ turn-based ด้วย ซึ่งอันเนี้ยต้องทำให้การเล่นเกม Pokemon Battle ในซีรีส์ Pokemon เนี่ยเปลี่ยนไปอย่างมากแน่นอนผมเชื่อว่าต้องเป็นอย่างนั้นแน่มันต้องเป็นประสบการณ์ที่เราจะหาไม่ได้ในเกมภาคอื่นๆก็ต้องมาลุ้นกันว่ามันจะทำให้เราเพลิดเพลินได้มากแค่ไหนด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็นอกจากที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยจริงๆเกมก็ยังให้ระบบใหม่อื่นๆมากมายเลยก็ไม่ว่าจะเป็นระบบรวบรวมวัตถุดิบระบบ craft สิ่งของระบบแต่งตัวระบบถ่ายรูปแล้วก็อาจจะมีอื่นๆอีกที่อาจจะยังไม่ปรากฏตัวบน trailer ให้เราได้คาดหวังอีกมากมายซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทำให้เกม Pokemon Legends Arceus นั้นน่าตื่นเต้นและน่ารอคอยมากๆเลยว่ามันจะให้ประสบการณ์แบบไหนกับเรานะครับผมแล้วก็ประเด็นสุดท้ายเลยที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับเกม Pokemon ซีรีส์ Pokemon เนาะทุกครั้งที่มีภาคใหม่ออกมาเราจะต้องพูดถึงเรื่องของ pokemon ตัวใหม่ฟอร์มใหม่อะไรที่เกิดขึ้นในภาคนี้นะครับซึ่งภาคนี้สิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือถึงแม้ว่านี่จะเป็นอดีตของภูมิภาคชินโอ แต่ว่า pokemon ที่เราเจอนั้นก็จะแตกต่างกันไปจากภาค Diamond and Pearl พอสมควรเลย ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องเจอเฉพาะ pokemon ใน Diamond and Pearl เท่านั้น เรายังมีโอกาสเจอ pokemon ภาคเก่าๆด้วยยกตัวอย่างเช่นเราจะเห็นได้เลยว่า starter ของเกมนี้นะครับผมจะผสมรวมกันของเกมซีรีส์ pokemon หลายๆภาคเนาะแน่นอนมีน้องฮิโนะอาราชิ pokemon สายไฟ pokemon ธาตุไฟตัวโปรดของผมอยู่ด้วยซึ่งตรงจุดนี้ชื่นชอบและประทับใจอย่างมากเลย การที่ผมได้เลือกน้องเขาตั้งแต่ต้นเกม แล้วก็นอกจากนี้แล้วดีไซน์ pokemon ตัวใหม่ๆฟอร์มใหม่ๆนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจเลย เพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะมีธีมหรือลักษณะภาพเป็นทางออกแนวญี่ปุ่นโบราณเนาะทำให้ดีไซน์ของ pokemon ก็จะออกไปในทางญี่ปุ่นโบราณด้วยเช่นกัน ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าดีไซน์ของ pokemon ที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างมีเสน่ห์แล้วก็น่าประทับใจอย่างมากด้วยนะครับผมก็คือผมค่อนข้างชอบเป็นพิเศษนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงเลยที่อันนี้ส่วนตัวผมนะครับส่วนตัวผมเลยที่ผมคาดหวังกับภาคนี้มากๆเลยนะก็คือผมอยากให้น้องอีวุยมีร่างพัฒนาใหม่ในภาคนี้ <laughs> ก็โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าภาคนี้ค่อนข้างมีความเป็นไปได้เยอะมากนะครับที่เราจะได้เห็นร่างพัฒนาใหม่ของน้องอีวีเลยก็เพราะว่าเดิมทีแล้วใน pokemon ภาค Diamond and Pearl เนี่ยก็เป็นภาคที่นำเสนอร่างใหม่ของน้องอีวีด้วยกัน2ร่างก็คือน้องรีเฟียแล้วก็น้องเกรเซียนั่นเองและพอภาคนี้มาย้อนอดีตแบบนี้และได้ธีม art ภาพวาดแบบญี่ปุ่นโบราณขนาดนี้ผมเชื่อว่าผู้สร้างเกมเขาไม่น่าพลาดโอกาสดีที่จะสร้างร่างน้องอุยให้ออกมามีรูปร่างเหมือนกับ pokemon ญี่ปุ่นโบราณอะไรสักอย่างเนาะ มาลุ้นกันว่าจะมีไหม แล้วก็จะมีนอกเรื่องนิดหน่อยนะครับ อันนี้ไม่ใช่กับเกมนะ แต่ว่าสำหรับตัวผมผมตื่นเต้นและสนใจเรื่องนี้มากเลย ก็คือในส่วนของอนิเมะหรือแอนิเมชันของซีรีส์ pokemon นั่นเองนะครับผม ก็น่าจะถ้าเกิดคนที่ติดตามอนิเมะน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าทุกครั้งที่มีเกมภาคใหม่หรือซีรีส์ใหม่โผล่มา ตัวของอนิเมะก็จะมีการดำเนินเนื้อเรื่องอีเวนต์สำคัญใหม่ที่เกิดขึ้น ซึ่งถ้าเกิดเราไปเปิดดูใน Channel Official ของ Pokemon เนี่ย ก็จะเห็นว่าเหมือนกับ trailer อีเวนต์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นใน pokemon ซึ่งก็เป็นอีเวนต์ใหญ่ที่น่าสนใจมากเช่นกันนะครับ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าติดตามสำหรับแฟน pokemon เหมือนกันเนาะ แต่ก็ถ้าเกิดใครไม่ดูอนิเมะก็ไม่ต้องสนใจนะครับ อันนี้เป็นแค่ส่วนตัวเฉยๆมาพูดให้ฟัง <laughs> โอเคครับก็นอกเรื่องน่าจะเยอะแล้วก็ทั้งหมดประเด็นทั้งหมดที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับผมก็ได้เป็นการพูดคร่าวๆไม่ได้เจาะลึกอะไรมากเนาะก็ให้เห็นภาพรวมเฉยๆว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ตัวผมสนใจอะไรในภาคนี้บ้าง ซึ่งเอาจริงๆแล้วตัวผมเนี่ยก็สนใจไปซะทุกอย่างแหละ ไม่ว่าเขาจะนำเสนอมาผมก็สนใจไปหมดเพราะว่าชอบซีรีส์ pokemon มากๆนะครับ ก็เหมือนเดิมครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะผม แล้วก็ถ้าเกิดมีความเห็นแลกเปลี่ยนอะไรมีอะไรที่คิดว่ามันน่าสนใจแบบแบ่งปันก็สามารถ comment พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดเลยฝากกด Subscribe Channel YouTube ของผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการที่ผมจะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็คลิปนี้น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ さよなら บ๊ายบาย